สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าจะทำข้าวต้มผัดหรือว่าข้าวต้มมัดนะคะ ซึ่งเราจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบตองเนี่ย เราจะสามารถทำข้าวต้มมัดหรือว่าข้าวต้มผัดใส่ภาชนะนึ่งเนี่ยได้ไหม แล้วทำออกมาแล้วเนี่ยจะมีความอร่อยแตกต่างกันไหมระหว่างที่ใส่ภาชนะนึ่งกับที่ห่อด้วยใบตองค่ะ วันนี้ป้ามีมาให้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ พอสุกแล้วเรามาชิมกันนะคะว่าจะแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ไปค่ะ
ส่วนผสมของเราก็จะมีข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ และพักไว้ ถั่วดำแช่น้ำ1คืน นำมาต้มหรือนึ่งจนสุก กะทิป้าใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ น้ำตาลทราย กล้วยน้ำว้าสุก ซอเต้ เกล็ดดอกเกลือทะเลของไทย เป็นเกลือทรงพีระมิดที่มีโซเดียมต่ำ มีขายที่วิลล่าและเซ็นทรัลทุกสาขาค่ะ เรามาลงมือผัดกันค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปในกระทะเคี่ยวไปสักครู่นะคะ จะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้แบบโบราณของเรานะคะ ผสมกะทิน้ำตาลเกลือ แล้วก็นำลงไปผัดก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งบางคนก็บอกว่าใส่น้ำตาลก่อนจะทำให้ข้าวเหนียวสุกช้า จริงๆแล้วเนี่ยป้าทำทั้งสองแบบนะคะ เราใช้เวลาในการนึ่งที่นานถึงชั่วโมงกว่าๆก็สุกเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะทำแบบไหนก็ได้ ใส่น้ำตาลก่อนหรือหลังก็ได้ค่ะ วันนี้ป้าใส่กะทิลงไป พอกะทิเดือดสักครู่ก็ใส่ข้าวเหนียวและเกลือลงไป ผัดไปสักครู่นะคะ เบามือนะคะ ข้าวเหนียวของเราเนี่ยจะได้ไม่แตกหักค่ะ ผัดไปจนข้าวเหนียวดูดกะทิจนแห้ง ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปผัดอีกสักครู่ค่ะ พอได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วที่เราต้มสุกลงไปค่ะ สำหรับถั่วดำนะคะ จะใส่ลงไปคลุกเคล้าตอนนี้เลยก็ได้ หรือจะใส่ตอนห่อก็ได้ค่ะ ป้าชอบทานนะคะ ก็ใส่เยอะนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็พักไว้ค่ะ เราก็มาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่ง เราก็จะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าซีกแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้กล้วยที่สุกงอมเนี่ย ก็จะมีความหวานมากกว่านะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆของเราก็พร้อม ไม่ว่าจะเป็นใบตอง เป็นตอกนะคะ ถ้าเราไม่มีใบตองเราก็ใช้ถ้วยได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำใส่ถ้วยกันก่อนเลยนะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็ปิดทับด้วยข้าวเหนียวอีกชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ เราก็จะใช้กล้วยน้ำว้าอีกลูกหนึ่งนะคะ ฝานบางๆ แล้วก็แปะทับไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาห่อกันค่ะ สำหรับใบตองที่เราจะห่อนะคะ นำไปอังไฟนะคะ เตาแก๊สก็ได้ค่ะ ให้เขานิ่มจะได้ห่อง่ายๆ ใบตองไม่แตกหักแล้วก็เจียนสักนิดหน่อยค่ะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็แล้วแต่ชอบกันได้เลย ประกบใบตอง2แผ่นเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ จะคว่ำหรือหงายกล้วยก็ได้นะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ แล้วแต่ได้เลยไม่ผิดนะคะ เราก็มาห่อกันค่ะ ม้วนไปให้แน่นนะคะ พับไว้ด้านหนึ่งแล้วก็จับจีบอีกด้านหนึ่งค่ะ กดข้าวเหนียวลงไปให้แน่นสักนิดนึง แล้วก็จับจีบค่ะ เดี๋ยวป้าห่อจนเสร็จค่ะ ทำเหมือนกันเลย อันนี้เราจะหงายกล้วยนะคะ เราห่อได้2ห่อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มามัดกันค่ะ เอาข้าวต้มมัด2ห่อมาประกบกันค่ะ มัดด้วยตอกนะคะ ถ้าตอกของเรายาวก็ วนไป2รอบนะคะ ถ้าสั้นก็รอบเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้เขายาวนะ เราก็มัด2รอบค่ะ แล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นค่ะ ซ่อนปลายไว้ค่ะ ก็มัดอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็เก็บซ่อนปลายให้เรียบร้อย นี่ค่ะ ป้าก็ห่อเสร็จเรียบร้อย เราก็มานึ่งกันนะคะ ป้าใช้เวลาในการนึ่งตรงนี้นะคะ 1 ชั่วโมง 45 นาทีเลยล่ะค่ะ สุกแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าต้องการให้กล้วยของเรามีความแดงกว่านี้ นึ่งต่อไปอีกเป็นชั่วโมงก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
ตอนนี้ข้าวต้มมัดของป้าก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาทานกันค่ะ อันนี้ที่เป็นในถ้วยเนี่ยนะคะ พอเขาเย็นแล้วเนี่ยเราต้องรีบหาอะไรปิดนะคะ หาฝาปิดไว้เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวด้านหน้าเนี่ยเขาจะแห้งจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาทานในถ้วยกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ว้าว ก็ใช้ได้เลยนะคะ อีกคำหนึ่ง เรามาดูที่ห่อด้วยใบตองนะคะ จะเป็นอย่างไร ว้าว ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ช้อนอยู่ไหน นี่ค่ะ คว่ำมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยด้านในของเราก็แดงแบบนี้เลยนะคะ ความแตกต่างนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า ในห่อเนี่ยค่ะ จะมีความ เหนียวความหนึบมากกว่าที่ อยู่ในถ้วยแบบนี้นะคะ ในห่อจะมีความรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำ แล้วก็ หนึบนุ่มกว่า ในถ้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งในถ้วยแบบนี้ จะมีความแห้งกว่านะคะ แห้งกว่าแล้วก็หนึบจะน้อยกว่า แต่ก็รสชาติก็คือรสชาติรสเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราปรุงเหมือนกันค่ะ แต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ <laughs> น้ำหนักขึ้นแน่ๆเลยเรา นี่ค่ะกล้วยแดงอย่างนี้เลย ดูนะคะสำหรับข้าวต้มผัดหรือว่าข้าวต้มมัด ไม่มีใบตองก็ใช้ถ้วยได้นะคะ แต่ป้าแนะนำว่าน่าจะปิดฝาสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเนี่ยป้าปล่อยไว้จนเย็น หน้าเขาก็จะแห้งไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่า พอเราตักทานเนี่ยด้านในก็จะมีความชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะเนี่ยดูกันชัดๆเลย ซึ่งจะมีความแตกต่างจากในห่อพอสมควร ในห่อนี้เพอร์เฟกต์ที่สุดค่ะ เหนียวหนึบนะคะ อร่อยค่ะ หวานมันอร่อยเลยล่ะค่ะ ไม่มีที่ติ ดูความชุ่มฉ่ำนะคะ เขาจะมีความชุ่มฉ่ำ คือมันของเขาเนี่ยไม่ระเหยไปไหนเลย อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ ลองทำกันดูค่ะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิป เพิ่มความหวานกันได้ตามชอบเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ